สวัสดีครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับเมื่อกี้นะครับเรารีวิวทุเรียนสายน้ำผึ้งกับการกินไปแล้วนะเดี๋ยวตอนนี้นะครับเราจะมา สาธิตการปลูกทุเรียนรุ่น โปรโมชั่น นะครับที่เราจัดจำหน่ายกันนะครับก็จะได้เป็นคลิปวิดีโอหรือไลฟ์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนสมาชิกที่สั่งซื้อกิ่งพันธุ์ทุเรียนของเราไปนะครับแล้วเดี๋ยวเรา โตไปพร้อมกันเดี๋ยวเราโตไปพร้อมกันเพื่อนสมาชิกที่สั่งซื้อกับเราไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้วันสุดท้ายของโปรโมชั่นถ้าคุณสนใจคุณมาโทรมา สั่งซื้อจองยังได้อยู่นะผมบอกได้เลยนะ
ไม่ให้ออกมาด้วยล่ะ
ยายมีคนโทรมา <laughs> เพราะฉะนั้นนะครับคลิปนี้ เราก็จะทำไปพร้อมกับทุกท่านนะครับเราจะพร้อมไปกับทุกท่านว่าไอ้รุ่นโปรโมชั่น 1,000 บาทจาก 2,500 บาทเนี่ยมาปลูกเนี่ยมันเป็นยังไงมันสมบูรณ์ยังไงนะ
แล้วก็ที่น้อยคือระยะประชิด4 เมตรเนี่ยแถวเดียว
ป้าตุ้ยบอกว่าตรงนี้นะครับเป็นที่น้อยเราปลูกระยะชิดนะครับระยะ4 เมตรหนึ่งนี่ครับระยะ4 เมตรนะครับ ตรงนี้ปลูกเป็นสาธิตเลยโชว์กันแล้วเดี๋ยวอัปเดตกันไปเรื่อยๆ เพื่อสมาชิกที่สั่งซื้อจากพันธุ์ทุเรียนรุ่นเราต้องบอกเลยนะครับว่า
รากมาดูระบบ
หลายจังหวัดทั่วประเทศนะครับ ไลฟ์นี้คลิปนี้ คุณดูได้เลยว่าคุณจะปลูกยังไงนี่นะครับรากสมบูรณ์นี่ให้ดูใกล้ๆกันแบบนี้
เพราะเราตัดแต่งหมดแล้วราก
ตัดแต่งมาแล้วเห็นไหม
ไม่มีรากขดแล้ว
รากไม่ มีขดนะครับรากไม่มีขดแบบนี้
เนี่ย
จัดกันโชว์จัดกันโชว์ผมบอกเลยนะครับถ้าคุณมีความข้องใจและสงสัยไม้ลุงป้าตุ้ยพันไม้ว่าเอ้ยมันจะต้องตัดรากหรือเปล่านะ
นะราก
คุณดูได้เลยนะรากสมบูรณ์ใกล้ๆแบบนี้นะ
นี่จะเป็นการ
นี่นะครับ เราปลูกไปพร้อมกัน เราจะปลูกวันโปรวันสุดท้ายคือวันนี้นะครับ ต้องบอกว่าเราเตรียมดินเตรียมที่หมดแล้วเพราะตรงนี้เป็นที่ดินก็เตรียมปลูกโชว์ไปให้เห็นกันเลยนะครับ
แข็งแล้วใช่ไหม แนะนำเลยคือรากเราเปลี่ยนถุงแต่ละช่วงอ่ะ
ลุงหมูแนะนำนิดนึงครับผม
เราแต่งรากตลอด
เพราะเราเปลี่ยนถุงแล้วแต่ละช่วงเราเปลี่ยนถุงทีเราจะตัดแต่งรากทีฮะจะไม่ให้มีรากขดอยู่เหลืออยู่เลยตอนนี้เราก็ตัดแล้วเนี่ยมาเนี่ย
ครับ ลุงหมูโชว์นิดนึงครับ
ตัดมา 6-7 เดือนแล้วเนี่ย
นี่
6-7 เดือนแล้วเนี่ยรากขดไม่มี
สมบูรณ์ รากขดไม่มี
ดูจะรากเนี่ยเราเต็มไปหมดแล้วฮะ
โอ้นี่รากแบบพร้อมแบบเดินเลยนะ
ครับ
พร้อมเดินเลย คุณโชว์คนที่ดูไลน์นี้นะครับคุณแชร์เลยผมบอกได้เลยว่า เผื่อแบบเพื่อนสมาชิกเราเห็นนะต้องบอกว่าตรงนี้เราปลูกไปแล้ว3ต้นนะครับปลูกไปแล้ว3ต้น เหลืออีก2หลุมอีก2หลุมตรงนี้นะครับลุงหมูเคลียร์เรียบร้อยแล้ว3ต้นนั้นครับป้าตุ้ยปลูกเองกับมือนะป้าตุ้ยปลูกเองเดี๋ยวหลุมนี้ลุงหมูปลูกเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า
หมูกับป้าตุ้ยต้นไหนจะงาม
มาดูกันนะครับก็เพื่อสมาชิกทุกท่านนะครับ กับการปลูกไม้รุ่นโปรโมชั่น ปกติราคา 2,500 บาทนะครับ โปรโมชั่นมันคือ 1,000 บาทที่เพื่อนสมาชิกทั่วประเทศ สั่งซื้อกันอย่างถล่มทลายนะ วันนี้ก็เดี๋ยวปลูกโชว์ให้ดูกันว่าเอ้ยไม้ใหญ่แบบนี้มันปลูกยังไงนะผมบอกได้เลยนะคุณปลูกไปเลย คุณสังเกตดีๆนะครับว่าไม้ ดินเนี่ยเราก็ปกตินะครับเราไม่ได้รองก้นหลุมนะคุณดูดีๆนะไม่มีการรองก้นหลุม ผมถ่ายรูปภาพมุมสูงให้คุณดูนะผมยืนอยู่บนกองดิน <laughs> ทุกท่านจะได้เห็นวิวทิวทัศน์ที่งดงามนะครับแบบนั้นในหนึ่งต้นหนึ่งนะ สังเกตนะครับลุงหมูก็พูนขึ้นมานะ คุณแชร์กันไป คุณแชร์กันไปนะครับคุณแชร์กันไป การปลูกไม้รุ่นนี้นะครับ สมบูรณ์ของจริงนะครับนี่คือไลฟ์สดนะไม่มีตัดต่อไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะ ไม้ที่นี่นะครับลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ถ้าคุณสนใจโปรโมชั่นนี้นะผมบอกนี่คือวันนี้วันสุดท้ายนี่ขายต่ออีกนะขายต่อ ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม้รุ่นนี้นะครับ ก็จะทำให้ทุกท่านดูว่ามันปลูกยังไงนะให้มันปลูกยังไงให้มันสมบูรณ์นะ ลุงหมูต้องยังไงบ้างครับขั้นตอน
ก็นี่ฮะเอาลงไปแล้วก็กบเอาดินขึ้นมากบ
<coughs> ปลูกแล้วก็ดินกลบแค่นั้นเองนะใช่ไหม
นั่นเอง
แค่นั้นแหละครับปลูกทุเรียนนี่มีอะไรเยอะกว่านี้แล้วนะ
ไม่มีอะไรครับ
เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะโรยปุ๋ยให้
แล้วก็เขาเรียกว่าปั้นโคกปั้นอะไรให้มันสวยอย่างเงี้ยนะ
สะอาดนะ
สังเกตนะ ปลูกให้โชว์กันเพื่อสมาชิกที่เอาต้นไปนะครับคุณดูรายนี้เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยรายนี้จะพอเป็นคลิป
ต้องเหยียบให้ดินมันแน่นหน่อยครับไม่งั้นมันจะหลวม
เหยียบหน่อยนะดูนะคุณดูวิธีการปลูกเลยนะ รุ่นนี้นะครับสมบูรณ์จริงๆผมบอกเลยถ้าคุณไม่ซื้อนะคุณโคตรพลาดเลยนี่เหยียบไปครึ่งหนึ่งนะครับเหยียบสังเกตไหมว่ามันจะลอยนิดนึงแล้วก็กบให้มันเท่าเดิมนะ
นี่ครับ
ทุเรียนมันง่ายจะตายนะครับ ทุกคนบอกว่าปลูกยากนะผมมองเห็นว่าปลูกยากเลยนะมันง่ายจริงๆแต่มันสำคัญที่การดูแลต่อจากนี้คุณดูยังไงนะ นี่ ลุงหมูปลูกนะครับ ก็เป็นโคกเป็นพูนอย่างนี้นะเห็นไหมอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะคุณก็ทำกับมือคุณได้เลยนะ
เสมอเนี่ยดิน
นี่ก็เสมอดินเดิมนะ
เดิมเนี่ยดินเดิมอยู่เนี่ย
สังเกตไหมว่าลุงหมูก็จะปัดให้มันเสมอดินเดิมนะครับ
ดินเดิม
สวยงามสังเกตจริงๆว่าสวยงามจริงๆนะครับแล้วเดี๋ยวอัปเดตกันเดี๋ยว5ต้นนี้ที่ปลูกระยะชิด4 เมตรเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันว่าเป็นยังไงบ้างนะ เดี๋ยวจะได้อัปเดตให้เพื่อนสมาชิกดูกันว่าปลูกไม้โตแบบสไตล์ลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ที่ เราเป็นคน ผลิตขึ้นมานะครับต้องบอกว่าไม้ชุดนี้เป็นไม้ตั้งใจผลิตนะครับไม่ใช่ไม้เลี้ยงเหลือเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสมบูรณ์ได้เลยเมื่อกี้ลุงหมูทดสอบให้ดูแล้วว่า รากไม่มีขดนะครับรากไม่มีขดนี่นะ ก็ไลน์นี้มาถ่ายให้ดูเลยแล้วก็ทุกท่านที่ซื้อไป คุณก็แค่ปลูกแบบนี้นะครับปลูกแบบนี้เราก็ยกโค้ยสูงนิดนึงนะครับหลบน้ำนะ ดินก็แบบนี้นะครับ
แค่นั้นเอง
ถ้าคุณที่บ้านคุณมีดินแบบไหนคุณก็ปลูกขุดได้เลยนะแต่ให้มันได้เป็นแบบชามคว่ำแบบนี้ชามคว่ำแบบนี้นะครับคุณจัดไป แล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะครับนี่ จะเสร็จแล้ว จริงๆเสร็จแล้ว3หลุมนะครับตรงนี้อีกหลุมหนึ่งนะ หลุมที่4นะครับเดี๋ยวไปตอนนั้นไปปั้นดินอยู่นะครับอีกหลุมที่5นะ
นี่เราปั้นด้วยคนนะฮะมันจะใช้แมคโครแต่แมคโครมันก็ปั้นใหญ่แบบนี้ได้
อันนี้ด้วยคนไงด้วยคนนะ
สาธิตตัวอย่าง
อันนี้คื อแปลงสาธิตนะครับแปลงสาธิต
ให้ลูกค้า
ผมบอกเลยนะครับว่าถ้าคุณสนใจคุณ add ไลน์เราไปนะครับ add ไลน์ไป
อันนี้ป้าตุ้ยขอเวลานอกนิดนึง
ป้าตุ้ยของเวลาหน้านิดนึงครับ
อันนี้
แป๊บหนึ่งครับพูดดังๆนิดนึง
สำหรับเราไม่ได้ทำหัวนี้นะถ้าเราไม่มีหัวน้ำนี้
ครับ
เราต้องการน้ำสาย
ครับ
ถ้าน้ำสายเราก็จะใส่ลงไป
ให้เต็มฮะ
ปล่อยน้ำพอเต็มเราก็ไปหลุมโน้นหลุมนั้นเต็มถอยกลับมาซ้ำอีกจนกว่ามันจะลงก้นหลุม
ครับ
นี้ใช้น้ำสาย
ใช้น้ำสายแปลงนี้จะใช้น้ำสาย เพราะฉะนั้น
เราต้องทำ
การรดน้ำ
ทำเป็นจานหงายหน่อยหนึ่งเป็นจานคว่ำปลูกเสร็จแล้วทำหงายหน่อย
ครับ
น้ำขัง
ถังน้ำมันนิดนึงช่วยมันนิดนึงสังเกตนะครับจะเห็นถังน้ำนี่คือ
การรถเนี่ยฮะ
อันนี้คือจะเป็นรถสายยางช่วยนะครับให้น้ำมันลงไปก้นหลุมนี่ รดน้ำเยอะๆนะครับรดน้ำมากๆไม่ต้องกลัวรากเน่าโคนเน่านะครับถ้ากลัวรากเน่าโคนรากเน่าเนี่ยหน้าฝนก็ปลูกทุเรียนไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องไปกลัวนะครับคุณใครบอกว่าปลูกทุเรียนรดน้ำมาก กลัวรากเน่านะระวังรากเน่าคุณอุดหูได้เลยนะครับคุณอุดหูแล้วคุณ ฟังที่ผมกับลุงหมูกับป้าตุ้ยบอกวันนี้ได้เลยนะคุณลดไปเลยลดมันเยอะๆแต่ลดเสร็จเนี่ยน้ำมันต้องสะเด็ดน้ำมันต้องสะเด็ด ดินมันชุ่มน้ำนะครับแต่ไม่ใช่น้ำขังนะเห็นถ้าทำอย่างนี้นะครับเดี๋ยวน้ำมันก็จะลงไปก้นหลุมนะครับเพราะว่าช่วงนี้ปลูกหน้าแล้งอ่ะ
เสร็จแล้วครับเนี่ยอย่างนี้
นี่นะครับดูลุงหมูก็ปลูกเสร็จแล้วหนึ่งต้นนะครับง่ายมากง่ายมากนะ ผมบอกได้เลยนะครับ คุณแชร์ได้เลยนะเพราะว่าการปลูกทุเรียนอ่ะ จริงๆมันไม่ได้มีอะไรเยอะนะ ไม่ได้มี step เยอะไม่ได้มีขั้นตอนเยอะนะครับเพราะทุเรียนเป็นพวกกลุ่ม sensitive นะ ความที่คุณแบบคิดว่ามันเป็น asset นะครับคุณเป็นของมีมูลค่าเนี่ยคุณก็จะไป วุ่นวายกับการที่จะต้องไปต้องไปเตรียมอันนู้นต้องไปเตรียมอันนี้ต้องไปเตรียมอันนั้นเพื่อให้สมบูรณ์ที่สุด ทุเรียนไม่ได้ต้องการความสมบูรณ์ที่แต่งเติมนะครับทุเรียนต้องการแค่ว่าเฮ้ยปลูกฉันเถอะธรรมดาแล้วค่อยเติมมันไปนะ แล้วเดี๋ยวฉันจะคอยโตให้คุณเองไม่ต้องมาเร่งฉันอะไรเงี้ย
นั้นเราก็
นะครับ
เดี๋ยวเราหยิบปุ๋ย3 นิ้วหยิบ
ครับ
มาหยิบแล้วก็โรยรอบๆอย่างเงี้ยฮะเนี่ยมุดนี่เป็นปุ๋ยเนี่ย
ลุงหมูพูดดังๆนิดนึง
ว่าปุ๋ยก็ใช้3 นิ้วหยิบอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
แล้วก็โรยรอบๆอย่างเงี้ยฮะโรยบางๆอย่างเงี้ย
โรยรอบๆบางๆนะ
แค่นั้นเองฮะ
แค่นั้นเอง
ครับเดือนละครั้งละครั้ง
เดือนละครั้งละครั้งถ้าพูดถึงปุ๋ยเคมีนะแล้วคุณก็ลดน้ำอ่ะ คุณก็ลดน้ำอ่ะผมก็ ไม่รู้จะพูดอะไรได้มากกว่านี้นะ อันนี้คือสไตล์ลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับต้องบอกว่าเทคนิคที่คุณเห็นนะตอนนี้ที่เราปลูก5ต้นนี้นะครับ เป็นเทคนิคของคนเลี้ยงพันไม้นะ ผมไม่ได้เป็นเทคนิคของการผู้ขายปุ๋ยขายยานะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปเติมอะไรเพราะเราจริงที่นี่เราไม่เคยซีเรียสว่าต้องแบรนด์นี้แบรนด์นั้นแบรนด์นี้นะครับเพราะว่าเราสลับตลอดนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่คุณเห็นตรงนี้นะครับมันคือปลูกทุเรียนแบบธรรมชาติคุณไปดูสวนที่ไหนก็ได้เขาปลูกแบบเฉยๆนะปลูกไปเลยแล้วก็เดี๋ยวก็แดดล้างน้ำใส่ปุ๋ยตามเวลา แค่นั้นเองนะครับแต่สิ่งที่สำคัญคือคุณจะต้องรดน้ำให้ถึงรดน้ำให้เป็นนะครับ และถ้าใครบอกว่ารดน้ำระวังรากเน่าคุณอุดหูเอาสำลีอุดหูตัวเองเลยนะครับแล้วก็บอกว่าฉันไม่ฟังนะครับ รดแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณบอกว่ากลัวรากเน่าโคนเน่านะคุณไม่ต้องปลูกเลยครับทุเรียนช่วงหน้าฝนเนี่ยมันฝนตกยิ่งกว่า อะไรอีกนะครับ ฉะนั้น ต้องให้มันสะเด็ดน้ำแค่นั้นเองนะครับ ทุเรียนชอบน้ำมากแต่ไม่ชอบแฉะนะครับเดี๋ยวน้องหมูปั้นขึ้นมาอีกทางนะครับปั้นโค้งนะ
โคกอันนี้ลองปั้นโค
ต้องบอกแปลงนี้เป็นแปลงสาธิตนะเป็นแปลงสาธิต ปลูกที่ระยะ4 คูณ 4 เมตรนะครับปลูกระยะประชิดนะครับระยะชิด
ช้าที่น้อย
เพื่อ
รอบบ้าน
ให้ทุกท่านเห็นในไลน์นี้แล้วก็ดูกันนะครับว่าทำยังไงนะแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตกันว่า เป็นยังไงบ้างนะครับเดือนละครั้งเดือนละครั้งนะก็ดูกันไปนะปลูกไม้รุ่นใหญ่สไตล์ลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้ก็ชิลๆนะครับ เพราะเป็นไม้ที่เราตั้งใจเลี้ยงนะ ไม่ใช่ไม้เลี้ยงเหลือเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสังเกตแล้วนะว่ามันไม่มีรากขด ใครบอกว่าเอ้ยไม้มันใหญ่มันรากขดอะไรเงี้ย ถ้าที่อื่นเราอาจจะให้คำตอบกับคุณไม่ได้นะแต่ถ้าเป็นที่ไม้ลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้เรามีคำตอบให้คุณนะครับเพราะฉะนั้นเป็นไม้ที่ตั้งใจเลี้ยงนะครับ แบบนี้นะครับปลูกให้ดูเห็นๆนะ ปลูกให้ดูเห็นๆนะครับปลูกทุเรียนไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับไม่ได้มีอะไรเยอะ คุณเห็นว่าเราใช้ดินแบบนี้นะจริงๆอ่ะต้องบอกว่าเรามีดินอย่างนี้เราก็ทำเป็นแบบนี้นะแต่ถ้าคุณเป็นดินที่บ้านนะลุงหมูบอกเสมอนะครับถ้ายากคุณขึ้นคุณก็ปลูกไปเลยนะ คุณอย่าไปนี่เยอะนะครับถ้าคุณมีวิชาการเยอะนะมันก็จะทำให้คุณ ไม่กล้าไว้สักทีไม่สามารถที่จะเริ่มเป็นปลูกทุเรียนได้สักทีนะครับ ทุเรียนต้องมีไว้แก้ปัญหานะครับถ้าคุณบอกว่าเจอปัญหาแล้วคุณหยุดแค่ว่า เฮ้ยที่ฉันทำไม่ได้หรอกฉันปลูกแล้วตายฉันทำไม่ได้หรอกนะครับ ลุงหมูบอกเสมอนะครับว่าความสำเร็จนะครับมันอยู่เลยความล้มเหลวเพียงนิดเดียวนะความสำเร็จอยู่เลยความล้มเหลวเพียงนิดเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ทำอะไรต้องทำให้สำเร็จนะครับ สังเกตไหมครับว่าปลูกก็ปั่นโขกปั่นดินแล้วก็ปลูกลงไปแค่นั้นเองนะครับแล้วก็เดี๋ยวโรยปุ๋ย อะไรตามแต่ละเดือนไม่มีการลองก้นหลุมคุณดูดีๆนะ ไม่มีการลองก้นหลุมเพราะฉะนั้นจริงๆถ้าเป็นคุณเป็นดินแบบไหนคุณก็ปลูกไปเลยนะครับสังเกตไหมครับว่าในแปลงพวกนี้เราก็เป็นดินแบบไหนเราก็ปลูกไปเลย ไม่ต้องลองก้นหลุมไม่ต้องลองอะไรทั้งนั้นนะครับเพราะว่าการลองก้นหลุมเนี่ยมันมีเทคนิคการลองอีกแบบหนึ่งถ้าคุณลองไม่เป็น คุณทำไม่เป็นแล้วคุณ ใช้ มันเหมือนการเรียนดนตรีอ่ะถ้าคุณจะเรียนดนตรีแบบ เรียนตัวโน้ตนะครับคุณก็ใช้ความรู้สึกเรียนไม่ได้นะครับถ้าคุณบอกจะไปดีดตีคอร์ดตึ้งจังตึ้งจังแล้วบอกว่าใช้ว่านี่คอร์ด C คอร์ดอะไรอย่างนี้นะ คิดว่าฉันเล่นดนตรีไปแล้วแต่ก็ไม่ใช่สำหรับคนที่เขาเรียนดนตรีมานะ คนเรียนดนตรีมาเขาก็จะบอก จะต้องทำตามขั้นตอนนะครับทำขั้นตอนไปตัวดำตัวขบเบ็ดตัวอะไรก็ว่าไว้นะเหมือนการเปิดทุเรียนก็เหมือนกันนะครับ ถ้าคิดว่าใช่มันไม่ใช่นะถ้าคิดว่าใช่มันไม่ใช่จริงๆมันเรื่องเป็นคลาสสิกกว่านั้นนะครับเป็นเรื่องที่แบบง่ายๆนะครับ เป็นเรื่องง่ายๆนะครับ ทุเรียนชอบดินแบบไหนครับลุงหมูมีคนถาม
ได้ทุกดินครับอย่าเป็นที่แฉะที่น้ำท่วม
เปรี้ยวเค็ม
ยะ
ฮะดินเปรี้ยวก็ไม่ดินเปรี้ยวคือหญ้าจะไม่ค่อยงอกครับ อย่างนั้นไม่ดี ครับถ้าดินย่าง
ผลไม้ไม่ขึ้น
หญ้าขึ้นดีอะปลูกได้เลยฮะ
ดินเปรี้ยวดินเค็มดินกร่อย
นะครับ
แล้วก็น้ำห้ามน้ำกร่อย น้ำเค็มไม่ได้ครับน้ำจืดได้
ลดด้วยน้ำจืดนะ
ฮะ
ใช้ได้
แบบนี้นะครับ
น้ำไม่ ใช้ได้ครับ
เพราะฉะนั้นปลูกทุเรียนง่ายมาก ถ้าคุณตอบแบบชาวสวนคุณไม่ได้วัดค่า pH นะครับก็ตอบว่าถ้าหญ้าที่บ้านคุณขึ้นนะคุณก็ปลูกได้ละทุเรียนนะครับ
หญ้ารัดดีอะ
แต่ถ้าคุณ <laughs> ถ้าหญ้ารัดดีอ่ะคุณปลูกได้เลย
แล้ว หญ้าคือเป็นที่เป็นค่าวัดได้เลยครับ
ครับผม แบบนี้นะ
ค่าวัดดินได้เลยฮะหญ้า หญ้างามมาดินคนสมบูรณ์ครับ
ถ้าหญ้างามดีคุณสมบูรณ์คุณไม่ต้องซีเรียสนะครับปลูกไปเลย ให้ดูกันนะครับก็ปั้นไปเรื่อยๆนะปั้นไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ยกด้วยแรงคนนะเพราะฉะนั้นนี่หลายๆท่านก็เอาไปปลูกไม่มากคุณก็ดูเอานะครับก็ยกด้วยแรงคนนะ
หมูถ่ายทอดด้วยใจเลยเนี่ยได้ใจได้แรงแทบจะขาดใจอยู่แล้วเนี่ย
อ่ะ
ให้จริงใจให้ความจริงใจกับลูกค้า
ครับ
ขอให้ตั้งใจ
ขอให้ตั้งใจนะ
ทำให้ได้อย่างเงี้ยคือคุณได้แน่ ถ้าไม่มีความจริงใจเราจะขายพันธุ์อย่างเดียวเราก็ชี้ให้ลูกน้องทำอย่างเดียว
ครับ
ปลูกนู้น ป้าดูป้าคุมแต่ลูกน้องปลูกทุกคน
ครับ
ได้ผล
ครับ
อันนี้ลุงหมูลงมือเองเลย
อ่า
ขอให้ติดตามแล้วก็ปฏิบัติให้ได้นะคะ
ดูติดตามกันนะครับปฏิบัติให้ได้นะป้าตุ้ยบอกนะครับ
ความสำเร็จอยู่กับประตูบ้านเอง
อะไรนะ
ความสำเร็จอยู่กับประตูบ้านเอง
อยู่กับประตูบ้านนะมันเป็นยัง่ไงเนี่ยอยู่ใกล้เรานะ
ใช
อยู่ใกล้ไงอยู่ใกล้เรา
ใช่อยู่ใกล้ๆเรา
อยู่ใกล้ๆเรานะ ผม
อยู่กับประตูบ้านอยู่กับห้องนอนเรานี่เอง
ความสำเร็จอยู่เลยความล้มเหลวเพียงนิดเดียวนะครับ
ขอให้ใส่ใจเขา คุณไม่รดน้ำเขาพอเขาตายพอเขาเหี่ยวคุณก็ท้อละ
ใช่
คุณตีแต่ว่าต้นไม้ปลูกยากทำยากไม่เหมือนมะม่วงอ่ะใช่มันไม่เหมือนถูกต้อง เราต้องให้น้ำเขานะ
ต้องให้น้ำ
ให้ปุ๋ยนะ
ให้ปุ๋ย
แต่ว่าไม่ได้อัดซะจนเขาอืด
ต้องให้เป็นด้วยนะครับ
มีปริมาณให้
ปริมาณนะปริมาณ ก็มีบอกว่าแล้วหาปุ๋ยอะไรมาใส่เหรอครับ
ปลูก นี่ ไปให้ก็โรยปุ๋ยไป
ปุ๋ยก็ปุ๋ยทั่วไปนะปุ๋ยเคมีก็ได้นะครับ
มาให้ดูค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ปลูกตรงนี้อีก
เดี๋ยวมีอีกใช่ไหมครับ ตรงนู้นเดี๋ยวปลูกตรงนู้นอีกนะปลูกให้ดูกันไปนะครับ
พรุ่งนี้เดี๋ยวเอาคนงานมาโกยดินมาก่อน
เดี๋ยวโกยดินมากองนะครับก็ดูนะครับลุงหมูก็ ผมให้ดูโฟกัสตรงที่ลุงหมูขุดตรงนี้เลยนะ ผมเนี่ยหาที่สูงๆมาให้ทุกท่านเห็นเลย
พอทำโคกได้พอ ได้ แต่ระยะแล้วเราก็ขุดเป็นรูลงไปแล้วครับปลูกแค่นั้นเองครับ
สังเกตทุกท่านจะถามว่าต้องขุดหลุมเท่าไหร่คุณก็ดูแล้วกันนะ
ได้ไป
ไม่ได้วัดได้ระยะ
ว่ากองไอ้ก้อนดินของคุณเนี่ยมันในถุงเนี่ยมันเท่าไหร่คุณก็ขุดแค่นั้นแหละนะเอาที่มันลงง่ายๆนะครับ
ต้นแรก แม่ใครมาเหยียบเขาก่อน
นี่นะ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับดูกันไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นการปลูกแบบคนสวนนะคนสวน
ครับคนที่ทุนน้อยไม่มีแมคโครมายกล่อง
ครับ
หมดกับลุงหมูแล้วชี้หน้าได้หมดกับลุงหมูแล้วล้มแล้วล้มอีกล้มแล้วล้มอีก
ใช้ด้วยแรงกาย เนี่ยลุงปลูกใหม่ๆลุงก็ปลูกแบบนี้ฮะทำสวนทุเรียนนะลุงก็ใช้แรงแบบเนี้ย
ฝ่าลุงจะลุกขึ้นได้
มาสมัยนี้มีแมคโครมีเครื่องทุ่นแรงพอมีตังค์เราก็ใช้เครื่องทุ่นแรงไปเพราะเราพอมีตังค์แล้ว
ทำผิดพลาดมาเรื่อย
ก่อนเรามันยัง
เรียนรู้ด้วยตัวเอง
ล้มลุกคลุกคลานอยู่เราต้องทำด้วยแรงอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
น่า ต้องสำเร็จนะครับต้องสำเร็จนะง่ายๆนะครับ
ไหวไหมไหวไหม
ไหน
มีดอยู่ไหน
อยู่ก็
ก็ดูกันไปครับปลูกกันไปนะผมบอกได้เลยนะปลูกทุเรียนเนี่ย ปลูกทุเรียนง่ายนิดเดียวปลูกทุเรียนง่ายนิดเดียวทุกคนบอกว่ามันจะง่ายแล้วมันตายง่ายนะครับ
ตายง่ายคุณทำไม่ถูกครับคุณ ทำไม่ถูกวิธีตายหมดแล้วครับเนี่ยคุณเอาอะไรไปลองก็หลุมเนี่ยก็เรียบร้อยครับไม่เกิน1 เดือนตายครับใบร่วงใบไหม้เลยฮะ พอรากรัดออกมาเจอปุ๋ยที่คุณลองก้นไว้ก็เรียบร้อยเลยครับรากเสียหมดเลยฮะใบร่วงหมดฮะ
ลากสายมา เดี๋ยวลุงเสร็จนั่นก็ลอง
ดูเลยนะครับ
คิมทำคลิปโรยปุ๋ยเดี๋ยวปะแม่จะเอา
เดี๋ยวปลูกเลยนะครับนี่ เดี๋ยวป้าตุ้ยจะรดน้ำใช่ไหมครับนี่ผมปลูกให้ดูนะ แปลงนี้เป็นแปลงอีกแปลงหนึ่งนะอันนี้คือก็ให้ดูนะครับ
เห็นไหมเนี่ยโต๊ะแค่ง่ายไม่ได้อะไรมาก มันก็ถึงออกแค่นั้นเอง
รากก็ไม่มีก็
เนี่ยเห็นไหม
ดูนะครับปลูกกันแบบนี้เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้นะ
ใช่ไหมเนี่ยเราลากมะขาวเลย
รากขาวรากขาวนะครับ
รากดีมากเลยฮะ
ปลูกได้เลย นี่นะ
65แล้วมาปลูก
นี่นะครับสังเกตนะครับก็ เดี๋ยวกบเดี๋ยวตอนกบดินไปครึ่งนึงก็เหยียบเหยียบให้มัน
ครับ
เซ็ตตัวแล้วก็กบให้มันเสมอหน้าดินเดิมนะครับมันมีอยู่2จังหวะนะคุณดูให้ดี
ไม่กบแล้วมันหลวมครับเดี๋ยวเรียน
เนี่ยก็ลุงหมูก็
คุยนี่ออกมา
ฟันตีดินเข้านะสังเกตไหมครับตีดินเข้า คุณดูให้ดีนะครับจังหวะนี้ตีดินเข้านะครับ
เนี่ยแค่นี้ครับง่ายๆเนี่ยเราก็กด
แค่นี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวลุงหมูก็จะกด
ต้นจะเอ็นครับ
กดให้มันแน่นให้มันอยู่ให้มันตรง
ตรงขนาดไหนอยู่ที่เราเหยียบกดตรงนี้นะฮะ
สังเกตไหมครับกดอย่างนี้ก็คือให้ต้นไม้เนี่ยมันเซ็ตตัวละเซ็ตตัวแล้วกับหลุมแล้วนะ
ดู เราให้น้ำจะได้ไม่เป็น
แล้วสังเกตว่าจะลอยขึ้นมาหน่อยหนึ่งเราไม่ได้ปลูกลอยให้กบดินเสมอหน้าดินเดิมนะ
ไม่ได้กดรอยอย่างนี้นะฮะแล้วเราก็ดึงดินมากบ
ก็ดึงดินมากบนะเนี่ย กบให้เสมอหน้าดินเดิมนะครับปลูกทุเรียนนะครับปลูกเสมอหน้าดินเดิมอันนี้แบบ ถ้าคุณไปดูวิชาการสวพอะไรแล้วแต่เนี่ยเขาก็บอกอย่างเงี้ยนะปลูกเสมอหน้าดินเดิมนะครับไม่ได้ปลูกลึกไม่ได้ปลูกลอยเสมอหน้าดินเดิมคือรากฝอยรากเนี่ยเขาจะเดินเอาหากินได้เลยนะครับ
คือว่าถ้าเรากบมาลึกอย่างนี้รากฝอยมันหายใจไม่ได้ครับเดี๋ยวก็ไม่กี่วันครับใบจะเหลืองมันจะเหลืองลงเหลืองลงแล้วก็ใบร่วงครับ
แล้วข้อดีก็คือ นี่เทคนิคนะ เอาพอดีเอาพอดีนะครับเสมอดินเดิมแล้วรากมันจะโตไวนะครับ
เขาเดินง่ายนะไม่
เดินง่ายเดินง่าย
ตุยเนี่ยโอ้โห
แล้วก็ไม่ใช่เอาโคกเอาดินลอยนะครับดินลอยแล้วก็พวกนั้นมันก็จะโดนแดดเผานะครับ ผมบอกนิดนึงนะครับมีทุกท่านถามว่าเอ้ยผมดูคลิปมาแล้วโคกมันลอยเนี่ยจริงๆแล้ว คุณต้องดูให้ลึกกว่านี้นิดนึงนะเขาว่าเขาเนี่ยเอาปุ๋ยเอาอะไรมาใส่เพิ่มอันนี้หรือเปล่านะ คือบางท่านที่ทำคลิปขายปุ๋ยเนาะ เขาก็จะทำแบบให้มันลอยแบบเนี้ยแล้วเขาก็บอกเดี๋ยวคุณก็เอาปุ๋ยผมเนี่ยไปลอยข้างบน เอาดินดำเอาอะไรไปลองไปโรยให้มันก็สุดท้ายมันก็คือกบเสมอหน้าดินเดิมนั่นแหละ นะครับมันคือเทคนิคการโฆษณาขายปุ๋ยนะแต่ที่ถึงที่ทุกท่านเห็นในไลน์นี้นะมันคือการปลูกแบบ คนสวนปลูกอ่ะ คนสวนปลูกเฉยๆอ่ะ ก็ปลูกอย่างเงี้ยเนี่ยก็เอาดินมากบเสมอหน้าดินเดิมอันนี้ก็ คุณจะไปถามวิชาการเกษตรที่ไหนเขาก็ปลูกแบบนี้ครับก็เสมอหน้าดินเดิมนะก็ไม่ต้องลึกอย่าลอย ให้รากมันอากาศหายใจได้แล้วรดน้ำก็ปกติเลยนะก็แค่นี้เองนะครับ ทุกคนถามเดี๋ยวไลน์นี้ก็สรุปให้ทุก
ตกสำคัญเรื่องน้ำอีก
แล้วก็สำคัญเรื่องนะเดี๋ยวป้าตุ้ยเลอะลากสายยางมาแล้วนะลากสายยางมาแล้วเดี๋ยวดูกันนี่ แค่นี้เสร็จแล้ว
แล้วครับ
เสร็จแล้วเนี่ยจริงๆ เสร็จแล้วจริงๆเนี่ยแป๊บเดียวสังเกตไหมว่าเสมอหน้าดินเดิมแค่นั้นเองนะ เดี๋ยวดูป้าตุ้ยรดน้ำต่อนะครับ ผมเดินมุมสูงนิดนึงนะดูมุมสูงทุกท่านจะได้เห็น มุมกว้างนะครับจะได้เห็นมุมกว้างกัน นี่ดูป้าตุ้ย <laughs> ลองรดน้ำนะครับ ป้าตุ้ยอธิบายการรดน้ำนิดนึงครับผม
ติดตามแล้วกัน
ป้าตุ้ยพูดดังๆนิดนะ เอาหลุมไหนก่อนครับ
เดี๋ยวลุงนี้ เดี๋ยวลากสาย
ลากสายนิดนึงนะทุกท่านที่ปลูกแล้วอยากจะลดสายยางเนี่ยมันลดยังไงเดี๋ยวดูกัน นะ
มาใส่หน่อยเด้อ
ลากสายยางแล้วนะครับ
พอเดี๋ยวสายหัก
โอเค
ปุ๋ยเนื้อแปลงนี้ป่ะ
มีปุ๋ยมาแล้วนะครับ ทุกท่านสังเกตว่าปุ๋ยเนี่ยต้องบอกว่าปุ๋ยจริงๆก็เป็นปุ๋ยที่ขายเคมีทั่วไปนะแต่ปุ๋ยของเรามันแค่พิเศษตรงที่ว่าเราผสมขึ้นมาด้วยนะ นี่นะครับก็
เนี่ยถ้าดินเราชื้นไม่พอรอบนอกเราก็พรมเขาเรื่อยไป
ถ้าดินความชื้นไม่พอก็รอบนอกก็พรมไปด้วย
เราต้องพรมให้เขาค่อยๆให้ถ้าให้เราฉีดแรงอ่ะดินมันจะพัง
ค่อยๆให้
เงี้ยค่อยๆให้ซึม
ค่อยๆให้ซึมฉีดแรงดินมันจะพังอ่ะคุณจำไว้นะ
ดูตอนที่เราใส่โคน ลุงใส่ปุ๋ย
เดี๋ยว ของลุงเข้าครับลุงหมูดูขนาดนิดนึงการใส่ปุ๋ยกับต้นนี้นะครับ ประมาณนี้ให้ดูใกล้ๆนะ
เพราะนี่มันเป็นไม้ใหญ่ต้องใช้ประมาณนี้
ประมาณนี้นะครับสำหรับรุ่นโปรโมชั่นนะครับ
ไม้เล็กใส่ขนาดนี้ตายนะ
ไม้เล็กใส่ขนาดนี้ไม่ได้นะครับถ้าเป็นไม้
อย่า
ต้องเป็นไซส์นี้นะ
ใช้นี้ไม้ใหญ่
ถ้าเป็นไซส์นี้ใส่ขนาดนี้
นี่โรยรอบๆงี้เนี่ย
โรยรอบๆนะครับ
เนี่ยแค่นี้เนี่ยนะ
แค่นี้นะครับแต่ถ้าไม้เล็กกว่านี้มันต้องใช้ปริมาณน้อยกว่านี้นะ
เอารดน้ำเลย
แล้วป้าตุ้ยก็จะรดน้ำนะครับ รดน้ำแบบนี้นะทุกท่าน น้ำค่อยๆซึมนะครับให้ซึม
ไม่ได้มาตรงไหนแบบ หัวแน่เลย
นะครับ น้ำเนี่ยคุณลดเนี่ยคุณจินตนาการถ้าคุณลดสายยางนะคุณจินตนาการไปได้เลยว่าให้น้ำเนี่ยมันลงก้นหลุมนะครับ แล้วมันทะลักขึ้นมางั้นนะคุณต้องลดได้แบบนั้นนะ
หัวผ่าชั่วโมงนึง
ค่อยๆจี้ให้ดินพัง
หัวผ่าเดี๋ยวทำคลิปหลัง
อันนี้คือแบบลดสายยางก่อนนะ
มาแล้ว หัวผ่าเดี๋ยวทำคลิปทีหลัง
เดี๋ยวมันมีรถแบบเป็นแบบหัวแบบนั้นด้วยนะเดี๋ยวต้องมาอีกทีนึง
เวลาอีก2 วันว่างก่อน
ต้องว่างก่อนนะ
ขอว่างก่อน
เนี่ยลุงหมูก็ใส่ปุ๋ยแล้วนะผมไม่ดูใกล้ๆผมลงไปข้างล่างละ
ไม่ลดนานเนี่ยเห็นไหมเขาต้องเสิร์ฟลงไปก้นหลุมเลย
เสื้อเดี๋ยวดูลุงหมูโรยแป๊บหนึ่งนะครับ
เพราะเราก็เห็นแล้วเนาะ
นี่นะประมาณนี้แค่นั้นเองอย่างที่บอกนะครับ สำหรับไม้รุ่นนี้นะผมดูป้าตุ้ยรดน้ำนิดนึงป้าตุ้ยบอกเทคนิคการรดน้ำนิดนึงครับ
เนี่ยใส่แล้วมันก็หายไปเลยเนี่ยมันต้องลงก้นหลุมอ่ะ
นะถ้าฝากจะลดนะฮะอย่างนี้ยังไม่ได้
มันต้องลงก้นหลุม
เนี่ย
คุณยังอย่างนี้ใช้ไม่ได้แล้วนะ
เห็นไหม
ยังไม่ได้นะ
ยังไม่ล้นยังไม่ล้น
เราก็จะหายมันต้องลงก้นหลุมเลย
ยังไม่ถึงก้นหลุม
ครับ
แล้วดินที่ต้นเนี่ยดินที่รากเนี่ยมันจะฉ่ำ
ครับ
ไม่ต้องกลัวเน่า
ถ้า
ถ้าลองก้นหลุมอะเขาเน่าแน่แต่ถ้าเราให้ขนาดนี้เขาจะพอดีของเขา
ครับ
เนี่ยประมาณสัก10 กว่าวันแล้วหลังนั้น เราก็ให้มันน้อยลงเพราะข้างล่างมันชุ่มละ
คือมัน
นะเนี่ยเริ่มลงละชุ่มแล้วเนี่ย แสดงว่าเขาลงก้นหลุมละ
นี่นะครับ
เขาเริ่มจะขังข้างบนละเนี่ย
เริ่มจะขังข้างบนแสดงว่ามันลงไปก้นหลุมแล้วเห็นไหม
รดน้ำคุณอย่าใจร้อนไม่ใช่
นี่นะเดี๋ยว แล้วมันก็จะแห้งเสด็จแบบนี้นะคุณดูดีๆมันก็จะแห้งเสด็จ
นี่ใส่ปุ๊บแบบนี้คุณคิดว่าพอละเนี่ยอย่างเงี้ยมันแฉะแล้วเนี่ยเห็นไหม
ปึ๊บแห้งอย่างนี้นะครับเห็นไหมแห้งไปแล้ว
เนี่ยแฉะละ
ยังไงนะครับป้าตุ้ย
เนี่ย ถ้าคุณใส่แบบเนี้ยแล้วคุณคิดโอ้แฉะแล้วพอเปล่าหรอกมันไม่ลง
ตายหมด
มันยังไม่ลงก้นหลุม
ใช่เนี่ยมันก็แฉะเนี่ยคุณเหยียบไปจับไปมันก็แฉะใช่ไหม
ใช่
แต่มันไม่ลงก้นหลุม
ครับ
เนี่ยเราลดแล้วพอโขดของมันโผล่เดี๋ยวเราเติมดิน
ถ้าโขดโผล่แล้วก็เติมปิดๆเพิ่มไปนะครับ
เนี่ย ใช่เราต้องเติมอีกเพราะว่าดินมันยุบลงไป
ใช่ครับ
นะเราก็ใส่ให้มันใจเย็นมันใส่มันจะหายต้องให้มันลงก้นหลุมเลย
ครับ
ถ้าไม่ลองก้นหลุมอ่ะอ้าวตายให้มันรู้ไปแต่ต้องรดทุกวันนะ
นี่นะคุณดูนะรดน้ำแบบนี้นะ รดทุกวันรดทุกวัน
ครับต้องรดทุกวันเพราะรากยังไม่เดินออกมา
จนฝ่ารากเนี่ยจะมากินดินใหม่
จนกว่ารากจะกินดินใหม่
ใช่ประมาณ10 หรือ 15 วันเขาก็ออกแล้ว
ครับ 10 ถึง 15 วัน
เหนียวดอกให้ก่อน
รากก็จะเดินเพิ่มแล้วนะครับ
ผลมันลอยต้อง
อย่างนี้อันนี้เห็นรอยนี่เดี๋ยวกบเข้าไปนะครับ
เดี๋ยวต้องกบอีก
เดี๋ยวกบ
รอ น้ำมันเต็มหลุมนะตอนนี้น้ำยังไม่เต็มหลุมนะครับ
น้ำมันต้องลงก้นหลุมเลย
ลงก้นหลุมลงก้นหลุม
ส่วนใหญ่ที่ลูกค้าโทรมาถามป้าเป็นไรใบเหลืองใบเหี่ยวใบไหม้
ครับ
เพราะคุณลดแล้วแค่ฉ่ำหน้าดินเอง
แล้วไม่พอแหละรถไม่พอ
คุณคิดว่าเอ้ยแฉะแล้วพอแล้ว
ครับ
จริงแล้วเขาไม่พอ
ลุงหมูโกยทับไปนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเริ่มลอย
เพราะรากมันเพราะโคนมันลอย
มันลอย
นี่นะครับโคนลอยก็กดเอาเข้าไปอีกสังเกตไหมครับว่ามันต้องให้มันเสมอหน้าดินเดิม จัดไปครับ
ความเป็นจริงต้องเป็นแบบนี้
นี่เรียกความเป็นจริง
ทำสวนเขาเป็นอย่างนี้ทุกสวนเลยที่เขาทำกันมาเป็นอาชีพมันจริงๆไม่เก่งแค่มีประสบการณ์เล็กๆน้อยๆก็แนะนำกัน
ทุกสุ ทุก ครับผม นี่ดูนะครับ
ไม่ใช่เซียนแต่เราแบ่งความรู้กันได้
แล้วก็แชร์ประสบการณ์นะครับ
คนเคยทำสวน
จากคนไทยทำสวนนะ
ใช่เคยทำสวนมา
นี่นะครับก็ สังเกตไหมว่าน้ำมันยังไม่ลงก้นหลุมเลยเนี่ย
ยังครับ
เห็นไหมว่า
กำลังจะลงไปเรื่อยๆเนี่ย
สังเกตไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย น้ำเนี่ยมันคุณต้องลดเยอะๆนะครับสังเกตไหม
สำคัญอันดับหนึ่ง
สังเกตไหมครับ ไม่ใช่ว่าลด เปียกหน้าดินแล้วพอไม่ใช่นะครับทุเรียนไม่ใช่แบบนั้นนะคุณต้องเอาเพิ่มอีกเพราะฉะนั้นลูกค้าที่ซื้อรุ่นนี้ไปนะครับคุณจัดไปเลยผมบอกได้เลย
ก้อนมันใหญ่เนี่ยเห็นป่ะเนี่ย ก้อนดินจากต้นมันใหญ่เนี่ย
นี่นะ
ถ้าเราให้นิดเดียวมันไม่ลงก้นหลุมอ่ะ มันไม่อยู่
สิ่งที่ผมกำลังจะบอกทุกท่านนะคุณสังเกตเลยว่ามันเป็นเรื่องที่ง่ายๆนะครับแต่ทุกท่านจะสังเกตว่าเอ้ยคุณกลัวว่ามันจะรากเน่านะครับ
ไม่กลัวเลย
อย่าไปกลัว
คนรากเน่าตายหมดแล้ว
รากเน่ากลัวตายหมดแน่นอนครับ
เพราะเรายกโขดแล้วไม่เน่า
ไม่เน่าไม่เน่าครับนี่ยังลดอยู่ยังไม่ทะลักขึ้นมาเลยนะ
ยังไม่ล้นครับ
ยังไม่ล้นเนี่ยคุณดูดิคุณน่าอ่านมันอีก อย่างเงี้ย10 วันใช่ไหมครับป้าตุ้ย
10 วันถึง15 วันได้เลยแล้วแต่พื้นดินของเขาบางพื้นที่มันจะเป็นทราย
แล้วแต่พื้นที่นะแล้วแต่พื้นที่
ถ้าเป็นทรายมันก็ต้องเล่นถึง15 วัน
ถ้าทรายต้องเริ่ม 15 วัน
เลยกำหนด
แล้ว
นะ
15 วัน
ก็หาฟางหาหญ้าแห้งปิดให้
เนี่ย
ปิดคลุมดินให้หมดนะอย่าให้เห็นดินนะฮะ
ครับ
มันจะเก็บความชื้น
หลัง15 วันแล้วก็ลดน้ำลงมาได้แล้วแต่ก็ยังลดทุกวันอีกเหมือนเดิม
ดูนะ อ๋อมีเพื่อนสมาชิกบอกว่าชมจากมาเลเซียครับสนใจนะครับ สนใจการปลูกแบบไทยใช่ไหมครับหรือว่าสนใจต้นไม้ครับ <laughs> ต้องบอกว่า ต้นไม้นะครับเราขายในประเทศนะต้นไม้เราขายประเทศ
ใครมีความรู้แบบไหนก็แนะนำมาบ้างนะคะแลกเปลี่ยนกัน
แลกเปลี่ยนกันครับ
แลกเปลี่ยนกัน
สั่งน้อยต้นกลัวไม่ส่งค่ะ
เริ่มแล้วนะตอนนี้เขาจะไม่ลงแล้วนะนี่เขาไม่ลงคือเขาอิ่มเต็มที่แล้วโอเค
คุณนิตยา นะ เนี่ยสังเกตไหมครับว่าน้ำเริ่มไม่ลงนะอิ่มแล้วเห็นไหมครับแล้วเดี๋ยวสักพักมันก็สะเด็ดน้ำนะครับนี่นะ
เนี่ย ไม่ลงแล้ว
คุณนิตยาถ้าจริงๆผมเข้าใจนะว่าคุณไม่เคยสั่งนะคุณก็จะกลัวนะแต่ต้องบอกเลยนะครับว่าลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้เรามีผู้ติดตามกว่าครึ่งแสนนะครึ่งแสนเพราะนั้นเนี่ย
ปุ๋ย ใส่ปุ๋ย
คุณสามารถไว้วางใจได้นะครับแล้วผมบอกได้เลยครับว่าโปรโมชั่นวันนี้วันสุดท้าย
นี่ฮะปุ๋ยประมาณนี้นะฮะ
เนี่ยแล้วใส่หลุมเนี่ยก็คุณเกลือพอคุณเอาฟ้าใส่
แล้วนะ แต่คุณยังไม่สามารถสั่งซื้อได้อยู่นะเพราะว่า
นี่ครับ
เลยเนี่ย
วันนี้คือวันสุดท้ายนะครับ
คุณใส่ฟ้าได้กินแล้วเนี่ย
นี่นะฮะปุ๋ย
ดูครับดูนี่ ปุ๋ยนี้เป็นปุ๋ยเราผสมเองนะครับ
นะโรยบางๆเนี่ย แค่นี้เองครับไม่ได้มากมาย
ไม่ลอก
แค่นี้คุณเนี่ย
นี่แค่นี้เองฮะ
กับทุเรียนไซส์นี้นะไม่ใช่แบบต้นเล็กเอาขนาดนี้ไม่เท่าไม่ได้นะ
เดือนละครั้งเดือนละครั้งเดือนละครั้งเราจะให้เขาเดือนละ
แบบนี้ปุ๋ยก็ใส่ไปเดือนละครั้งเนี่ยรดน้ำก็ให้มันเต็มหลุมนะครับ